และจริงๆแล้วเวลาในโลกมนุษย์นี้มันมีเพียงจำกัด จำกัดมากๆเลย ชีวิตที่สร้างบารมีได้ ก็มีเพียงชีวิต ของกายมนุษย์ กายเดียวเท่านั้นแหละ ชีวิตอื่นล้วนแต่เป็นชีวิตที่เสวยผล จากการกระทำในเมืองมนุษย์ ด้วยกายมนุษย์นี่แหละ เวลาของเรา มันมีจำกัด จนก็จน ไม่นานเท่าไหร่หรอก ไม่กี่ปี เพราะอายุไขเฉลี่ยมนุษย์ ในยุคนี้แค่เจ็ดสิบห้าปี บางคนก็ถึงเจ็ดสิบห้า บางคนก็ไม่ถึง บางคนก็เกิน ซึ่งเราต่างก็ได้เห็นชีวิตของเพื่อนมนุษย์ ที่ อยู่รอบๆตัวของเราเนี่ยเป็นมาอย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นจนก็จนไม่นาน แขนด้วนก็ด้วนไม่นาน รวยก็รวยไม่นานนั่นแหละมันไม่กี่ปีเนี่ย ทีนี้ไอ้เมื่อมันไม่นานอย่างนี้เนี่ย เราควรจะใช้ ชีวิตอย่างไร รวยก็จะไปลิงโลดใจ ว่าเรารวย เลยเพลิน ประมาทในการดำเนินชีวิต ไม่คิดสร้างบารมี มัวแต่สนุกสนานเพลิดเพลินแล้วทำในสิ่งที่ไม่เกิด สาระประโยชน์แก่ชีวิต จนก็เช่นเดียวกันก็จะไปท้อใจ เราก็ต้อง อดทนเอา เพราะที่เราจนน่ะ เรามีความปรารถนาจะจนมาเองเนี่ยอยากจนเอง อยากจนมาในอดีต โดยไม่ได้ ทำทานไว้มีความตระหนี่ เราก็เลยไม่ยากจนในชาตินี้ เมื่อเราจนสมใจแล้วก็ อย่าไปคิดอะไรมัน แล้วก็อย่าไปติดใจความจนเกินไป อย่าไปจนถาวรอย่างนั้น ทีนี้จนแล้วเราก็อดทน ทำมากินสร้างบารมีกันไป ทำเท่าที่เราจะทำได้ อย่างน้อยก็ทำแค่นี้คือละชั่ว ทำดี ทำใจให้ใสๆซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยละชั่วทำดีทำใจให้ใส เป็นความดีสากลที่ทุกคนทำได้ แต่ก็ต้องให้รู้ว่าอะไรคือชั่วอะไรคือดี เราจะได้ละได้ถูก แล้วก็เราจะได้ทำได้ถูก แล้วก็ทำใจใสๆเนี่ย เราจะเห็นว่ามันเป็นของสากลนะ เหมือนอากาศที่ขาดไม่ได้ มันของสากลจริงๆ ทุกคนทำได้ ละชั่วทำดีทำใจใสเนี่ย ผิดกฎหมายไหม
ไม่
<laughs> ผิดขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีไหม
ไม่ผิด
ไม่ได้ผิดอะไรเลย ละชั่ว <laughs> แค่นี้ก็ไม่มีคุกไม่มีตารางแล้วล่ะ <laughs> ทำดี ทำใจให้ใส แค่นี้ เพราะว่าเรามีชีวิตอยู่ช่วงสั้น แต่ถ้าทำอย่างนี้ได้แล้วก็ผลนั้นยิ่งใหญ่ก็จะเกิดขึ้นกับเรา เราจึงจำเป็นจะต้องรู้เป้าหมายของชีวิต ไอน์สไตน์เคยกล่าวเอาไว้ ว่าถ้ามนุษย์รู้เป้าหมายของชีวิตเมื่อไหร่ก็โลกก็จะเกิดสันติสุข บอกอะไรทุกอย่างก็พอจะเรียนรู้ได้ แต่ว่า ไม่รู้ว่า ไอ้เป้าหมายของมนุษย์ที่แท้จริงคืออะไร พูดเสร็จก็ตายเลย
ครับ
หมดเวลา <laughs> เออ อมิตภะ
ครับ
จนกระทั่งบัดนี้ไอน์สไตน์ยังไม่รู้เลยเนี่ย อะไรคือเป้าหมายชีวิต เพราะดันตายก่อน
ครับ
ถ้าอยู่มาถึง <laughs> ช่วง <laughs> เปิดโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันนี่นะ
ครับ
<laughs> ก็ <laughs> หืม
จะรู้ จะรู้
เออ จะรู้ได้ <laughs> เพราะนั้นนี่เรานี่ไม่ธรรมดานั้นเหนือกว่าไอน์สไตน์
กราบ
<laughs> เราทำบารมีไม่ได้ใช่ แต่เราสร้างบารมีได้ เออ อันไหนมันจะดีกว่ากัน
สร้างบารมี
สร้างบารมี เพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> ใครทำบารมีไม่ได้ก็อย่าไปคิดน้อยอกน้อยใจ <laughs> สร้างบารมีกันต่อไป
ครับ
และที่สำคัญอย่าเพิ่งตายกันนะ อันนี้ขอร้อง
ครับ
<laughs> ถ้ายังไม่ได้ถวายไทยธรรมแด่ พระทีเดียวแสนองค์
ครับ
สองแสนองค์ หรือสามแสนองค์
ครับ
ถ้าไม่ได้ถวายเครื่องไทยธรรมพุทธบุตร ทีละเป็นแสนเนี่ย คือมีทั้งประเทศเนี่ยท่านมีให้มีให้อยู่แล้วนะ ไม่ใช่เราไปทำให้มี นี่เราไม่ต้องไปลงทุนอะไรเลย ท่านมีของท่านอยู่แล้ว ทั่วประเทศ สามแสนองค์ <laughs> แค่รักษาลมหายใจไว้
ครับ ครับ
<laughs> ว่า ให้หายใจอยู่
ครับ
เพราะว่าลมหายใจในของฟรี แต่ของฟรีนี่ถ้าไม่มีบุญก็หมดสิทธิ์เหมือนกันนะ
ครับ
หมดสิทธิ์หายใจ ถ้าเรายังมีลมก็ยังมีสิทธิ์ อย่าเพิ่งตายให้ถวายไทยธรรมให้ครบซะก่อนสามแสนองค์
ครับ
เพราะเกิดมาก็จะมาเจอทีเดียวขนาดนี้ไม่ใช่ง่าย ต้องมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันเกิดขึ้น ถึงจะมีพระสงฆ์ทรงจำรักษาคำสอนของ พระองค์เอาไว้ได้ ตอนนี้มีอยู่แล้วนะ เราไม่ต้องลงทุนนี่ตรงนี้เลย เหลือแต่รักษาลมหายใจ แล้วก็ไปช่วยกันสร้างมหารัตนมหาวิหารคต ให้มันเสร็จซะเร็วๆงั้นเวลาเรานิมนต์มาจะให้ท่านอยู่ที่ไหน กลางแจ้งหรือ <laughs> มันเป็นนิมนต์เนี่ยบอก พระเดชพระคุณ กราบนิมนต์ <laughs> หืม
ครับ ครับ
มาอยู่กลางแจ้งเนี่ย มา
ไม่มา
ไม่มาหรอก นี่แล้วมันมีความจำเป็นนั่นแหละ เราต้องรีบสร้างให้เสร็จ มหารัตน วิหารคต ครูวิใหญ่เนี่ยโอ้ทอดไปแล้วกฐินจะทยอยทอดไปเรื่อยๆก็เอาบุญมาแบ่งให้ทุกคน
ครับ สาธุ
แต่ถ้าทำตามลำพังไม่เสร็จเราก็ต้องมาช่วยกันทำ
ครับ
ถ้าเราทำใครได้
เราได้
เรานี่แหละได้แหละไม่ใช่ใครได้ นะจ๊ะ ส่วนปัจจัยส่วนหยาบก็จะมาเป็นส่วนนี้ มาเป็นมหารัตนมหาวิหารคต ที่เราจะไปกราบอาราธนาเนื้อนาบุญ พุทธบุตรทั้งหลายเนี่ยที่มีอยู่แล้วเนี่ยมา มาเป็นเนื้อนาบุญให้กับเราเราก็จะได้ถวายไทยธรรม ถวายสักครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วหลังนั้นอย่าตายก็ไปตายเถอะ <laughs> เพราะว่าเราได้ทำบุญใหญ่แล้ว ขึ้นไปสามารถไป เมาได้กับชาวสวรรค์
ครับ
เพราะเราสามารถถามชาวสวรรค์ได้ก่อนที่ท่านจะมาเป็นเทวดาตอนเป็นมนุษย์ เคยถวายที่สามแสนองค์มั้งไหมล่ะ
อ่า
เทวดาก็ไม่ใช่ว่าจะทุกท่าน
ครับ
บางท่านเท่านั้นอันนี้เราเบ่งทับได้
ครับ
<laughs> บอกกับท่านถามเราบ้างสิ
ครับ
<laughs> เราก็สามารถพูดได้ว่า เรานี่แหละ ถวายมาแล้วกับมือ ได้พบพุทธบุตรสามแสนรูป เห็นไหม มันก็เบิกบานเวลาเทวดาเบิกบานนี่โอ้รัศมีมันก็สว่างสวย หัวหน้าบริวารคุยฟุ้งไปถึงอีกวิมานนึงเลยเนี่ย เลอกันกระชอนกันไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งตายนะบอกไว้ก่อน ให้มาถวายไทยธรรมนี้ให้ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้รีบช่วยกันสร้างให้เสร็จด่วนจีเลย เพราะเรามีเวลาจำกัดในโลกมนุษย์นี้นะจ๊ะ